โอ้แบกไม้มาทำอะไรกัน
ให้บริจาคคนมะพร้าวไหม
รถเกี่ยวจมครับ นู่นอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเยอะแยะเลยครับนี่ครับ โอ้
ดินแถวนี้ไม่ใช่ดินธรรมดา
<laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม มา วันนี้ครับพามาชมรถติดหล่มอีกแล้วครับ เท่าแก่ขับเองจมเองครับ นักเลง <laughs> นักเลงพอ
เกือบเกือบหนี้แล้ว
ฮะ
คนคนขับเกือบหนี้แล้ว
เอ๊ะ
จมเสร็จคงเกือบหนี้แล้ว
ยับมันเต้น นี่ครับรถเกี่ยวเป็นเหตุครับผมร้อยห้า นี่เลยครับ ฮะ ฮะ อันนั้นร้อยห้าเหรอ เป็นไรมันลงอะไรลงแบบนี้เลย
ยังหวะเขาบิดตัว
เหมือนกัน อันนี้กะจะมากินหมูครับ แต่ว่าหมูหมูเหนียวมากเลย หมูมันเหนียวเกิน
แดกมาจ่อย
แดกอะไรตอนนี้ อันนี้แดกอะไรนี่
แดกมาจ่อย
ฮะ โอ้ดูสภาพดินครับ ดินสมองกว่านะ สมองเราน้อยกว่าดินครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ พี ซี ร้อยสามสิบรุ่นเจ็ดครับ เดินมาดุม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  เดินมาแบบ ไม่มีไม้ครับก็คิดว่าจะเป็นดินแข็งครับ เดินมาแตกพวเลยดินแตกนะครับ ก็เอาร้อยสามสิบรุ่นแปดมาช่วย เสียร้อยสามสิบอันนี้ตุบรุ่นแปดป่ะ
แปด
สกุลทองอ่ะ
ตัวที่เจ็ด
สกุลทองนี่รุ่น รุ่นแปดนะครับ
ดึงจากทางเลยนะของลุงพ่วงก็มี
ท่านผู้ชมเยอะเลยวันนี้
เขาจะดึงจากทางเลยไหนนี่พ่อใหญ่นี่เราว่าดึงจากทาง
เขาประกาศลงดอก
วันนี้จะดึงรถเกี่ยวก่อนใช่ไหม
ใช่
ค่ะเขาจะเอาสลิงยาวดึงเลย
โอ
เขาเขาว่าดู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 ลาดราวก่อน
้ อ๋อดูลาดลาว
ดูลาดราว
อ๋อแถวนี้ก็พูดภาษาลาวเหรอ
สวยก็ได้เรา
อ๋อพูดสวย
ได้ทุกภาษาล่ะ
คอมเมนต์
คำเพจ
อืม
คอมเมนต์แล้วแต่
ร่วมเนาะ
บ้านอะไรตรงนี้
อันนี้บ้านสองพี่น้องค่ะ
บ้านสองพี่น้อง อำเภอสีขอ ตำบลผักไหม
เดี๋ยวเรากำลังดูหลานเล่าไห้แล้วสิเรื่องไห้
สุดท้ายก็ไม่พ้นเคียว
จมค่อยๆ มาเอารถเกี่ยวแมคโครขับก็รถเกี่ยว
ยังลง
แถวนี้แถวนี้มันเป็นดินสมองอย่างนี้หมดเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่เคยรู้เลย ไม่เคยเป็นนะ
กับมันบ่เคยจมบ่เคยโลมเนาะก็
อืม
รถเกี่ยวแต่มันก็บ่เคยจมเนาะ
สิว่า
ก็เฮาเลยบ่ฮู้เนาะ
โอ้
ขี่รถผ่านไปบางนึงเอ้าคือเหลือแต่แม่งตักแมคโครมันจมแล้วเต็มคันเลยบอกกันเลยว่า
อืม นี่นี่นี่ดู
ก็บ่ทันเห็นเนาะ
สงสัยลูกพี่แกไม่ได้มาดูก่อนหรือเปล่า แกมาถึงแกเดินลงเลยนะเนี่ย เหมือนนาลอก เหมือนนาลอกเลย ข้าวไม่ค่อยมี เนี่ย ขนาดเดินนี่ยังแตกเลย คนเดินนี่ รู้สึกได้ สัมผัสได้ว่าดินข้างล่างเป็นดินสมอง การที่จะเอาคันนี้ขึ้นได้ก็ต้องใช้ต้นมะพร้าวครับ ต้องยาวหน่อยนะครับ แล้วก็ ต้องขุด ขุดรอบเลย แต่ว่าฝั่งนี้นี่หมดสิทธิ์มายืนละ ยืนปุ๊บนี่ดินแตกเลยแหละ ยืนได้อยู่แค่ฝั่งทางนู้นครับ แต่ก็ต้องรองไม้มา นี่ขนาดเดินมาก็ดินแตกแล้วนี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่ ไม้แค่นี้เอาไม่ได้ครับ ช่วยไม่ได้ ไปเดี๋ยวพาไปดูรถเกี่ยวก่อน
งานนั้นมาสิลงกว่างานนี้
อู้ ไปทางไหนแล้วบัดนี้ อุ้ยดูรวงข้าวดิ กขสิบห้าไม่ค่อยสวย โว้ ดินนุ่มมากเลยดูครับสภาพดิน เข้ามาไม่ได้เลยโค ร้อยห้าเป็นเหตุ
ลายหาเหล็กอีกแล้ว
ฮะเสีย เสียกินมากี่หลุมเลย
กินมากี่หลุม
ฮะ
หลุมที่สี่ล่วง
<laughs> หลุมที่สี่จบชีวิตครับ โอ้ อันนี้จะลากแบบยาวๆเลยเหรอ
ครับดึงยาวๆเลยดึงบนถนนเลย
อืม นี่ไปวะล่ะ ถ้าตัวเดิมมันขยับไปได้อยู่
เดี๋ยวจบจบจบกัน
ขุดหน้าออกก่อนไหม
ในรถฝั่งไหน
เอ้า อ๋อ บันไดเอามาเสียบขึ้นเหรอ
ครับ มันไม่ขึ้นมันฟรีอะ
โอ้ ต้องใช้ไม้
ลอกแตกก่อนถ้าลอกไม่แตกมันก็ขึ้นได้อยู่เมื่อคืน
อืม อู้นี่ดิน ไอ้ดินนี้ดูอย่างดีเลยนะนี่ ดูแท็ก
ใช่
ถ้า ถ้าแท็กไม่ขยับนี่ไม่ขึ้นหรอก ร้อยห้า โอ้ ไม่เอี่ยมเลยดินี่ ใช่ไหม
ฮะ
รถเสียบอ่ะ
ปีแรก
ปีแรกเลย
ปีแรกเลย
หลุมแรก
ลองของ
หลุมแรกเลย
นี่รอบสี่แล้วนี่หนักสุด
ฮะ รอบสี่
เออ
อันนี้หนักสุดแล้ว
เออ
ห้าด้วยพี่
ห้าแล้ว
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 เออ
ห้าแล้วหนักสุด
ปีนี้
โอ
นี่หนักสุด
้ แต่ละรอบนี่ค่าใช้จ่ายหมดเยอะไหม
รอบวินเอาขึ้นเอาเอาโซ่วินขึ้น
ตัวตัวตัวถ้าถ้ามันไปติดใต้ใต้ต้นไม้เนี่ยมันจะดึงขึ้นง่ายไง
อ๋อ วินขึ้นเลย
วินขึ้นอันนี้มันห่างแล้วมันวินขึ้นไม่ได้
อืม แต่ว่ามันติดข้างเดียวเนี่ยน่าจะไปได้อยู่ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเป็นยังไง อุ้ยระวังสีถลอกลูกพี่ <laughs> โอ้ ดูดินนี่ ดินสมองมาก น่าจะไปได้อยู่นะ เพราะว่ามันลงแค่ข้างเดียว แต่ถ้าลงสองข้างนี่ยาก แถวนี้เกี่ยวไร่เท่าไหร่ครับ แถวนี้เกี่ยวไร่เท่าไหร่
แค่ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ ไม่ถึงหกร้อยนี่ เออ เปิดฝาออกก่อน ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ไหน
เนี่ย ไม่เกี่ยว
ถ้าซื้อซื้อ สดก็ประมาณล้านห้า
ล้านห้า มันอุ้มได้กี่ตันเนี่ย อุ้มได้สองตันไหม
ตันครึ่ง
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 อืม
แต่ถ้าตามจริงมันตันสาม
ใช่ไหม
แต่ว่าตันสาม
อัดอัดจริงๆถ้าอัดถึงจะได้ ตันห้า
อืม ขับเองป่ะ
ใช่ไหมกองขับ
โอ้ยคนขับ
เอ๊ะตัวตัวตัวเกี่ยวมันอยู่ตรงไหน
จากแล้วเขาเกี่ยวนู่นเขาเกี่ยวนี่
ใต้ถังไฮดรอลิก
ฮะ
ใต้ถังไฮดรอลิก
จกจกจกเห็นไหม นี่แหละ
ใต้ถังสีดำนั่นแหละ
ไหน
ดำๆนี่แหละ
ตัวเกี่ยวโซ่นะ
ใต้ถังสีดำนี่
ใช่แถวนี้บ่
มันไม่ติดตะแคง
จบ
นี่แหละ เออนี่แหละ
นี่
นี่หูมัน
ครับ
มันมีหูสองข้างเลย
ถ้าเกาะฝั่งนี้มันรถมันจะบิดไปฝั่งนู้นมันก็จะขึ้นแต่ถ้าเกาะฝั่งนู้นอ่ะมันจะดึงลงมานี่ไง
เกาะ เกาะคู่ได้ไหม
แต่เราหาไม่เจอดิ
เกาะ
วันนั้นน่ะ
เกาะคู่ได้ไหม
ดินมัน
เกาะคู่ก็ได้พี่แต่
ดินมันติด
มันต้องเกาะคู่ดิเดี๋ยว
ไม่ถ้าถ้าฝั่งนู้นมันไม่จมไงเกาะฝั่งนี้เราเราเบี่ยงรถไปฝั่งนู้นได้
อ๋อ
ถ้ามีเกาะคู่ก็ดี
เกาะคู่เลย
เอาโซ่ก่อนเลย
เอาโซ่เกาะทางนี้แล้วเกาะทางนู้นแล้วก็เอาสลิงยัดตรงกลางเลย
ถ้าเอาเหล็กนั้นออกได้ก็ก็ดีครับ
กลัวมันจะบิดไหม
กลัวมันจะบิดไปตีเอาเสื้อนะ
อืม แต่ปกติเขาลากเขาเกาะคู่นะ แล้วก็เอา เอาสลิงเนี่ยเกาะตรงกลาง อู้นี่ปากกว้างเท่าไหร่สองเมตรแปดไหม
สามเมตรครับ
ฮะ
สามเมตรแหละก็ก็ราวสองเมตรแปดเลยครับ มันหักข้างออก
อู้ นี่มันพอรถใหญ่เลยดิ
ครับ
พอๆกันเลยใจเออ
ถ้าปากนี่นะ
ตัวเดียวกัน
โอ้ รถใหญ่ก็ปากประมาณนี้แหละใหญ่สุดก็สามเมตรเนาะ
ก็ก็เกี่ยว ก็เกี่ยว
ลดมาหน่อยสองเมตรแปด
เกี่ยวสูสีกับรถใหญ่แล้ววันละ ห้าหกสิบไร่เหมือนกัน
โอ้เอ็มน่ะโอ้ถ้าพอรถใหญ่ก็น่าออกแล้วเนาะ ราคามันไม่ถึงสองล้านเนาะ รถใหญ่ก็สองล้านเนาะ
นี่ก็เกี่ยวจริงๆถ้าข้าวจนยืนได้ ห้าหกสิบไร่เหมือนกัน วันหนึ่ง
อืมใช่ไหม
แค่มันติดแบบนี้ไม่ได้ทักไร่เลย
<laughs> ถ้าติดแบบนี้ก็เกมแล้วจบเลย เดี๋ยวรอดูตอนลากครับ เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วนะนั่น จะเข้ามาดึงฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะกู้รถเกี่ยวก่อนนะครับ ฝั่งนี้น่าจะแข็งอยู่
โอ้ยบวกเลยแล้วนี่
ฮะ
บวกได้นี่
นี่
ครับตีบวกออกเลยนี่
นี่แหละของแท้
ของแท้เลยครับ
ไหนเดินลงมาอีกหน่อยนี่
เดี๋ยวให้เขาเกี่ยวข้าวก่อนครับเกี่ยวข้าว นี่แหละเตกะเมื่อกี้นี่มันเลยไม่สะดวกเลย เลยว่ากล้าเหยียบแม่คนตกมาก เดี๋ยวคนจะว่า เดี๋ยวให้เอาแม่
เหยียบข้าวบาปเด้
แมนอยู่
อืม นี่เป็นรถของสกุลทองครับผม Komatsu PC ร้อยสามสิบรุ่นแปด โอ้สลิงนี้ยาว อ๋อต่อกัน สลิงต่อกันครับ
เอาไว้ที่กับหลอกนี่ นี่ก็เดินอายุรถเปล่ารอบเดียว เห็นมันเดินมาจากขุดให้เขาเมื่อกี้ได้แค่รอบเดียวอีก
แตกเลย
เห็นไหมตัวเองจะลงพายไปที่ไม่มีไม้มาเดิน
ไอ้ต้องมีวิชาตัวเบาอ่ะ <laughs> ต้องมีวิชาตัวเบาเหมือนหนังจีน
เอาใส่ตัวนี้เอาตัวยูมันออก
เอาไปเอาอยู่เอาที่
นี่ไง
เอาใจผมมี
ถอดถอด
เดี๋ยวต่อสลิงก่อนพี่น้อง มาดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า
อะไรจะเอา
อันนี้เอามาขายหรือเอามาแจกนี่
มาแจกมาแจกมาขายเรา
มีเอ็มร้อย คาราบาวมาแจก
น้ำแข็งกับโซดาผม
เอาบอมน้ำแข็งมีน้ำแข็งมี แต่โซดาบ่มีตีเสียเอาบ่ล่ะ
วันนี้สุดๆ
เอาเอาอันนี้อันนี้ครับ คาราบาว
คาราบาวหนูอันอันนี้เอาอะไร
ดินเปียกดินแห้ง
เอาตัวเองเอาไหม
ดินเปียก ดินเปียกมีแต่ดินเปียกดินแห้ง ดินด่วน
ครับ
ดินเปียก
<laughs> ดินเหนียวแล้วตอนนี้
ดินเหนียวแล้ว
มีน้ำมีน้ำแข็งมีน้ำขวดเด้อเหนื่อยไปกินน้ำขวดได้
ครับครับครับโอ้อย่างนี้ต้องรถติดบ่อยๆนะจะได้กิน
โอ้ยไม่เอาพอแล้วค่ะ
<laughs>
เอามาจากกรุงเทพ
นี่สลิงมาเพิ่มแล้ว
พวกนี้ผมถักเองหมดเลยนี่
แก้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 
ปกติพวกนี้เดี๋ยวผมถักเองหมดส่วนส่วนมากไปสิเป็นตะพวกนี่แหละ
เพิ่มพลังก่อนนี่ อ่ะ ร้อยสามสิบเริ่มขยับแล้วครับ ต้องระวังตัวเองดีๆนะครับ โอ้โหนี่ทีมงานเยอะอยู่เนาะ นี่ ขึ้นแน่นอนขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเรากำลัง จัดการสลิงก่อน จัดการสลิงก่อนนะ ออกแรงน้อยต่อแก
โอ้ยเบิดแห้งแล้ว มีมานอนนำทั้งคืน
นี่
ใช่ป่ะไปเกี่ยวขับ ตัวกันหรอวะไปพักนะบ่
เอาเรียบร้อยครับดึงสลิงไป
เอาส่วนไหนไปก็ได้อย่าเอาแต่ส่วนเท้ามา
เยี่ย
อย่าแต่ส่วนตี
ได้อยู่ประมาณห้าสิบเมตรครับ เอาเตรียมดึงครับพี่น้อง จะรอดหรือเปล่า โอ้เสียงเดินหอบไหม เดินมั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 นเลย สลิงยาวมากหนูแมคโครต้องยืนบนทางหน่อย เอา เร่งเต็มสูบ อู้สลิงค่อนข้างยาว อันตรายมาก โอ้ไปแล้วครับ เรียบร้อยอ้อ โอ้ เรียบร้อยดีครับ ต่อไปก็ไปช่วยเหลือเจ้า Komatsu ครับ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบรุ่นเจ็ดนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะเจ้าร้อยห้าเนี่ย